ต่อไปคลิป อี พี ที่สามพาไปดูอนาคอนดากับจระเข้ อยู่ด้วยกันไหม ใช่ไหม โอ้
งูอุ้มมันว่างใครหรือเปล่า ตัวติลาอุ้มแม่งู
โอ้ชูคอด้วย ชูคอ หาเหยื่อ
มันทรงตัวได้ดีเนาะ
งูเหลือมเผือก
ไปดูพอไปดูจระเข้จระเข้
ไปดูจระเข้จระเข้ด้านนี้ไหมลูก อ๋อไป ก็ไปดูจระเข้กันครับ
ปล่อยลงจุดต่อไป
จระเข้หาไม่เจอ อ๋ออยู่ตรงนู้น จระเข้มันอยู่ตรงนู้นนะ ไหน โอ้โห พ่อเจอกันที่พ่อจะถ่ายจระเข้
เบิ่มมาก พ่อไปไหมเดี๋ยวพ่อลงไป ไม่กิน
นี่ ขึ้นมา ตากแดดอาบแดด เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อ นู้นจระเข้ โอ้ มองไม่ค่อยเห็นแล้วครับอยู่ฝั่งนู้นต้องไปดูฝั่งนู้น โอ้โอ้โอ้
ใหญ่มาก
อ้วนโหเด็กกล้าเข้าเข้าไปข้างในเลยเอาไม่ใช่ โอเค จบคลิปงูสัตว์เลื้อยคลานจระเข้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ